รีวิวรถแห่สมบูรณ์พาเพลินแห่งจังหวัดกำแพงเพชรดียังไงเดี๋ยวพาไปดู <laughs> รถอย่างจ๊าบเลยทีเดียวสุดยอด
คำเตือน คลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีพูดผิดบ้างพูดถูกบ้างก็แนะนำกันได้นะครับ ขออนุญาตใช้ศัพท์แบบบ้านๆนะครับเพื่อความเข้าใจที่ง่ายและจรรโลงใจยูฮูฝากกดติดตามช่องเมียมือเบสด้วยนะครับผมเอาละรออะไรไปชมคลิปกันได้เลยครับ
sub bass 9ใบใช้ของ No Name อย่างที่ กลางแหลมใช้ของ PA อย่างเท่จัด Power ใช้ของ N Power กับทาร์ปแม่จ้าบอีกแล้วครับท่าน คอร์สเขาใช้ของมาลานี่ เจ๋ง มิกเซอร์ใช้ของ Behringer X มาตรฐานอย่างจ๊าบ
บรรดาท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ กรุณาฝากติดตามรีวิวของช่องเมียมือเบสเอาไว้ด้วยนะครับ ติดตามกันให้ได้นะฮะ จุกรู
จุกรู